และนี่คือนครศรีธรรมราชอย่างเป็นทางการครับสองกลุ่มสาขาวิชาด้วยกัน นั่นคือสาขาวิชาชีพ การบริการอาหารและมือดังๆอีกครั้งหนึ่งครับ
เป็นชิ้นงานจากผ้าลายไทยนะคะ อันนี้คือผ้าลายไทย ก็นำมา ลงเยลลี่เพื่อให้ผ้าเนี่ยมันแข็ง ชิ้นงานเนี่ยมันจะคมชัดแล้วก็
จังหวัดนครศรีธรรมราชในตอนนี้นะครับ ซึ่งระดับปริญญาตรีนะครับ ซึ่งในตอนนี้เรามีการเปิดในสาขานะครับ ภายใต้ลีลาวดีเกม หกสิบหก
ใช่ แปลงของเทคโนโลยี แล้วก็สอดคล้องกับความต้องการของตลาดแรงและที่สำคัญค่ะ เพื่อที่จะส่งเสริมการมีงานทำนะคะ ลดภาวะการขาดแคลนนะคะ โดยมีวัตถุประสงค์ในการบูรณาบูรณาการการพัฒนาศักยภาพของนักเรียนนักศึกษาและแรง
สวัสดีค่ะ ห้องอาหารลีลาวดียินดีต้อนรับค่ะ เชิญด้านในเลยนะคะ ก็จะมี อ่าสเต็กค่ะ แล้วก็ สลัดผักรวมนะคะ
ครับ
ค่ะส่วนนี้เมนูอะไรคะ
ใช่ครับเราเป็น
ใช่นี่นะคะ ค่ะขออนุญาตเก็บเมนูนะคะ
วิทยาลัยอาชีวศึกษานครศรีธรรมราชของเราเนี่ยได้ดำเนินการจัดตั้งศูนย์ทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงานระดับชาติขึ้นมา เป็นการยกระดับนะครับคุณภาพในการประกอบอาชีพให้กับนักเรียนนักศึกษาก่อนสู่อาชีพจริง อันที่สองเราต้องการ เผยตัวนี้ออกไปว่าประชาชนจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับที่ต้องการพัฒนาฝีมือตัวเอง ในด้านการจัดดอกไม้ ในด้านของการงานบริการอาหารและเครื่องดื่มเนี่ย ท่านจะต้องใช้นะครับใบประกาศเหล่านี้เพื่อยกระดับคุณภาพงาน ยกระดับคุณภาพอาชีพ และก็สิ่งสำคัญก็คือว่า ต้องการที่จะมีค่าตอบแทนในการปฏิบัติงานนะครับที่สูงขึ้น ถ้าคุณมี certificate ตัวนี้ขึ้นมาเนี่ยนั่นก็คือหมายความว่าค่าตอบแทนไม่ใช่จ่ายเป็นรายวัน แต่ต้องจ่ายตามสมรรถนะที่มี
โครงการ Chevron Enjoy Science สนุกวิทย์พลังคิดเพื่ออนาคต
มีดีชัดกว่าที่นึก ลึกกว่าที่คิด